พี่สาวอยู่ต่างประเทศครับ ก็เห็นพอดีมันช่วงเวลาเขาพอดีเขาก็คือช่วงเย็นๆของเขาอะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะพี่สาวอยู่ประเทศอะไร
แล้วก็ เบลเยียมครับเบลเยียมเนเธอร์แลนด์เบลเยียม
อ๋ออยู่เบลเยียม ค่ะ
ครับ
อ๋อพอเห็นปุ๊บเขาก็เลยส่งรูป
เขาชอบ แล้วก็เฮียไลฟ์สดดีอ่ะเออพูดจามั่นใจ
อ๋อ ค่ะ แล้ววันนี้มาดูรถแล้วเป็นไงมั่ง
ใช่ ก็โอเคครับตาม ที่
ตามที่บอกเลย
เฮียเออครับ
ได้ค่ะแล้วก็วันนี้มีทีมงานของพี่ไปรับเนาะที่จันทบุรี
ใช่
บริการดีนะ
บริการดีมาก
<laughs>
บริการดีมากนั่งชวนคุยตลอดทางสนุกสนาน
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคฝากถึงคนที่แบบว่าดูไลฟ์สดแล้วแบบยังไม่เคยมาดูรถตัวจริงว่าพอเรามาดูรถตัวจริงแล้วมันเป็นยังไงบ้างให้สร้างความมั่นใจให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยบางคนยังกลัวๆว่าเอ๊ะเต็นท์ไกลนู่นนี่นั่น
ก็หาความรู้ด้วยตัวเองนะพี่นะแล้วก็ดูเฮียเขาแล้วก็ดูมาดูตามจุดที่เฮียเขาบอกอะ
ค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ละจุดดูว่ามันตรงกันไหมแล้วก็ลองขับดูนะ
ค่ะ
โอเคก็ซื้อนะเออไม่มีอะไรยากหรอก
ค่ะ ไม่เป็นอะไรยากเนาะเหมือนของเราใช่ไหมโอเคก็ซื้อเลยโอนปุ๊บเลยนะบอกเลยวันนี้รับเงินสดกลับบ้านเลยค่ะคันนี้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะ ครับผม ครับผม ครับ ครับ
FC นะคะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะทั่วประเทศไทยนะเจ๊ขอท้าเลยนะเจ๊ให้คนไปรับถึงบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมาดูรถกับเราเลยค่ะบ๊ายบาย